ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ บทความจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณพศิน อินทรวงค์ ถ้าเธอกำลังมีความทุกข์ ฉันอยากจะบอกกับเธออย่างนี้ หนึ่ง เวลามีความทุกข์ บางครั้งเรารู้สึกเศร้าจนไม่อยากทำอะไร แต่ความรู้สึกที่ว่าจะยิ่งทำให้เราจมดิ่ง หากอยากพ้นไปจากทุกข์ให้ฟังเสียงปัญญาในใจ อย่าฟังเสียงกิเลสในใจ ปัญญามีแรงน้อยกว่ากิเลส แม้เรารู้ชัดว่าต้องทำอย่างไรจึงพ้นไปจากความทุกข์ได้ แต่กิเลสมักบงการให้เราประพฤติตามความเคยชิน ยิ่งเชื่อกิเลส หลุมแห่งทุกข์ยิ่งจมลึก แม้ยังเศร้า ยังเหงา ยังเจ็บ แต่เราต้องตั้งสติ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตเสียใหม่ สอง เวลามีความทุกข์ ความทุกข์จะยิ่งขยาย หากเราเอาแต่พูด ย้ำคิด ย้ำทำเกี่ยวกับความทุกข์ การระบายความในใจให้คนรอบตัวฟังเป็นเรื่องที่ดี เพราะช่วยลดความอึดอัด แต่ทุกอย่างต้องทำแต่พอดีพอดี อย่าให้มากเกินไป ไม่เช่นนั้นสิ่งแวดล้อมของความทุกข์จะใหญ่โตมากขึ้น ถึงตอนนั้นเราจะแยกไม่ออกว่าเราทุกข์เพราะปัญหาจริงๆ หรือเรากำลังซ้ำเติมทุกข์ด้วยจินตนาการของเราเอง สาม เวลามีความทุกข์จิตใจคนเรามักอ่อนแอ ใจอ่อนแอจึงเรียกว่าทุกข์ ความทุกข์ก็เหมือนไข้หวัด คนเราไม่ได้เป็นไข้หวัดตลอดเวลา เวลามีความทุกข์ คนส่วนใหญ่มักลืมข้อนี้ไป หากเราเอาแต่จมอยู่ในความทุกข์ เราย่อมลืมกติกาใหญ่ของธรรมชาติ นั่นคือสรรพสิ่ง ทั้งรูป ทั้งนาม ทั้งวัตถุ ผู้คน ความรู้สึกนึกคิด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งเที่ยงแท้ถาวร ทุกข์ได้ก็หายทุกข์ได้ สุขได้ก็เศร้าได้ การที่เราเห็นความชั่วคราวของความทุกข์ แม้ไม่ได้แก้ปัญหาโดยตรง แต่ก็ช่วยให้ความทุกข์ทางใจเบาไปได้มากแล้ว สี่ เวลามีความทุกข์ กำลังใจที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากใครที่ไหน เวลามีความทุกข์ เรามักเรียกร้องความเห็นใจจากผู้อื่น บางครั้งการเรียกร้องของเราก็ทำให้เราทุกข์หนักกว่าเดิม เพราะคนอื่นไม่เป็นอย่างใจเรา เพราะเขาไม่เข้าใจเราอย่างที่เราอยากให้เข้าใจ เราทุกข์หนักอยู่แล้ว แต่เรายังสร้างทุกข์ให้ตัวเองเพิ่ม ด้วยความคาดหวังว่าใครต่อใครจะต้องเข้าใจเรา เช่นนี้จึงกลายเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ หนึ่ง ทุกข์ด้วยปัญหา สอง ทุกข์ที่ไม่เข้าใจตัวเอง ไม่สามารถวางใจจากปัญหาได้ สาม ทุกข์เพราะคนอื่นไม่เข้าใจเรา เห็นได้ว่าเวลามีความทุกข์เราก็ไม่ควรคาดหวังให้ใครดับทุกข์ให้เรา คนอื่นเข้าใจเราหรือไม่ อาจไม่สำคัญเท่าเราเข้าใจตัวเอง เมื่อเราเข้าใจตนเองแล้ว เราอาจไม่ต้องการความเข้าใจจากใครที่ไหนอีกก็ได้ ห้า เวลามีความทุกข์เราไม่ควรจมลงไปในทุกข์ นั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว แต่อีกมุมหนึ่ง เวลามีความทุกข์ เราก็ควรยอมรับว่าตนเองกำลังมีความทุกข์ด้วย กล่าวคือการไม่กอดไว้และไม่ผลักไส ทำความรู้สึกให้เป็นกลางๆ ความทุกข์นี้เป็นของแปลก ยิ่งเราต่อสู้ด้วยการไม่ยอมรับ มันจะยิ่งฝังรากลึก หากเรายอมรับเปิดใจ ให้อภัยตนเองและพร้อมแก้ไข ความทุกข์ย่อมเบาบางลง ถอดหน้ากากยอดมนุษย์ออกบ้าง เปิดโอกาสให้ตนเองได้เป็นคนธรรมดาธรรมดาบ้าง ทุกอย่างต้องรู้รักสมดุล หก เวลามีความทุกข์ ที่จริงในความทุกข์นั้นมีความสวยงามซ่อนอยู่ การเห็นความงามในความทุกข์จำเป็นต้องมีสติตั้งมั่นในระดับหนึ่ง โลกนี้มีศิลปินมากมายที่รู้จักเปลี่ยนความเจ็บช้ำให้กลายเป็นพลังงานสร้างสรรค์ การจะทำเช่นนี้ได้จำเป็นต้องมีสองสิ่ง หนึ่งคือสมาธิ หมายถึงความนิ่งสงบ ภาวะที่ใจหยุดปรุงแต่ง สองคือศิลปะ หมายถึงอุบายแยบคายในการรู้เท่าทันตนเอง อุปนิสัยตนเอง และความสามารถของตนเอง เวลามีความทุกข์ แม้เราหลุดจากทุกข์ไปชั่วขณะ ย่อมมีโอกาสสูงที่เราจะเกิดหนทางใหม่ๆ วิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ รูปแบบการใช้ชีวิตใหม่ๆ กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ไหนๆก็ทุกข์แล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้มันเป็นฐานกำลังให้เกิดการพัฒนาแบบก้าวกระโดดกับชีวิตเสียเลยก็ดี เจ็ด เวลามีความทุกข์ ขอให้จดจำบทเรียนที่ได้จากความทุกข์ แค่จดจำบทเรียนยังไม่พอ บทเรียนนั้นจะต้องส่งเสริมพัฒนาจิตใจของเราให้งดงามยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย คนจำนวนมากจดจำความทุกข์ในแง่มุมที่ทำร้ายตนเอง เช่นจำว่า ในเมื่อฉันถูกโกง ต่อไปนี้ฉันจะไม่เชื่อใครอีก หรือจำว่าเงินทองขาดมือเป็นสิ่งเลวร้าย แต่ต่อไปนี้ต้องหวงแหนเงินทองไว้มากๆ ใครจะเป็นอย่างไรก็ช่างเขา ความคิดในลักษณะนี้ไม่เป็นผลดีกับตนเอง เป็นการใช้ความทุกข์เพื่อความงอกงามของกิเลส ความจริงแล้วถ้าตั้งทัศนคติให้ถูกต้อง ยิ่งเราผ่านความทุกข์มามาก เราจะยิ่งกลายเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่น ยิ่งมีความเมตตากับผู้อื่นมากขึ้น เวลามีความทุกข์ให้ระวังให้ดี ความทุกข์ทำให้คนบางคนใจร้ายกว่าเดิม มันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นเลย แปด เวลามีความทุกข์ให้รู้ว่ามุมหนึ่งก็เป็นความโชคดี ความทุกข์ทำให้คนเราได้พัฒนาตนเอง ขอให้เราเลือกหนทางพัฒนาตนเอง มิใช่ซ้ำเติมตนเอง ความทุกข์คือบททดสอบของชีวิต เมื่อเกิดมาแล้วใครเลยจะพบเจอแต่คนที่รักและหวังดีกับเรา ไม่มากก็น้อย วันหนึ่งเราต้องเจอผู้ที่ทรยศหักหลังเราบ้าง เมื่อเกิดมาแล้วมีใครบ้างไม่เหนื่อยกับหน้าที่ ไม่เหนื่อยกับการทำมาหาเลี้ยงชีพ เมื่อเกิดมาแล้วใครบ้างไม่พบเจอกับความสูญเสีย ผิดหวัง สิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นกับเรา เราย่อมรู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ ทว่าแท้จริงแล้วสิ่งนี้คือสัจธรรมที่เราทุกคนต้องพบเจอ ใครๆก็เจอทั้งนั้น ไม่ว่ายุคใดสมัยใด หากมองให้ลึกแล้วความทุกข์ของคนทุกยุคก็ดูคล้ายกันไปหมด ภาษาธรรมะอาจพูดว่าเป็นเช่นนั้นเอง คำว่าเป็นเช่นนั้นเอง หากเรายอมรับได้ อะไรอะไรจะเบา หากเรายอมรับไม่ได้ อะไรอะไรจะหนัก คำว่าเป็นเช่นนั้นเอง แท้จริงแล้วคือหลักใหญ่ใจความของธรรมะทั้งหมด เข้าใจคำว่าเป็นเช่นนั้นเองทั้งหมด ก็หมดเรื่องที่จะสร้างความทุกข์ใจให้เราได้ เก้า เวลามีความทุกข์ บางครั้งเราควรจดจำว่า ความทุกข์สร้างความเจ็บช้ำให้เราอย่างไรบ้าง เพื่อที่ว่าหากวันใดเราเห็นคนมีความทุกข์ เราจะได้เข้าใจเขา ช่วยเหลือเขา เพราะแท้จริงแล้วการช่วยเหลือผู้อื่น ก็ไม่ต่างอะไรกับการช่วยเหลือตนเอง เมื่อเรามีจิตใจมองเห็นความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ เราจึงมีจิตใจมองเห็นความสุขในความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ ใจเขาใจเรา คำคำนี้มีความหมายยิ่งใหญ่ หลายครั้งที่เราทุกข์มาก เพราะเราเห็นแต่ความรู้สึกของตนเอง ก้อนความทุกข์มีคุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งคือ ยิ่งมองมัน มันจะยิ่งขยาย ทำไม่รู้ไม่ชี้ซะบ้าง ละเลยความสนใจจากมันไปบ้าง อาจเป็นหนทางดับทุกข์ที่ง่ายกว่า ทุกข์ใจครั้งใดจงออกไปทำให้ผู้อื่นมีความสุข แล้วเราจะเห็นพลังของความทุกข์ แม้เรามีความทุกข์ แต่เรายังช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ เราจะได้รับของขวัญอันล้ำค่าที่ชีวิตมอบให้ สิบ เวลามีความทุกข์ให้เป็นผู้เห็น อย่าเป็นผู้เป็น ใจมันจมก็ยกใจขึ้นมา แล้วให้เริ่มสังเกต เมื่อเริ่มสังเกตเราย่อมเห็นสภาวะธรรมดาของใจ เห็นทุกข์เกิดขึ้น เห็นทุกข์เคลื่อนไหว เห็นทุกข์ดับไปต่อหน้าต่อตา ความทุกข์นี้หาใช่ศัตรูของชีวิต ทว่าทุกข์คือครู คือคุรุผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้สอนให้มนุษย์รู้จักความหมายของการมีชีวิตอยู่ อันตรายของความสุข ทั้งความรู้สึกเชิงบวกและความรู้สึกเชิงลบ ที่สุดแล้วก็เป็นอันตรายทั้งคู่ ทั้งสองสิ่งคือเหรียญเดียวกัน เพียงแต่เป็นคนละด้าน เมื่อมีสิ่งหนึ่งจะต้องมีอีกสิ่งเสมอ เป็นเรื่องธรรมดา ใจที่ยึดสุขก็จะยึดทุกข์ ยิ่งรักสุขเท่าไหร่ ยิ่งเกลียดทุกข์เท่านั้น สัจจะนี้เป็นกลเกมที่น่าตลก แต่เป็นตลกร้ายซึ่งทำให้มนุษย์เราอยู่ในวังวนแห่งสุขทุกข์ไม่สิ้นสุด เราไม่ชอบเวลามีความทุกข์ กิเลสจึงล่อให้เราติดกับความทุกข์ ด้วยการหลอกให้เรารักความสุข หนทางพ้นไปจากสุขทุกข์จึงเป็นหนทางที่ทำได้ยาก เป็นเรื่องทวนกระแส ต้องพิจารณาย้อนทวนเข้าไป จึงค้นพบความจริงได้ ช่วงเวลาแห่งความสุข จริงหรือไม่เราอยากจมลงไปในห้วงเวลาเหล่านั้น จมลงไปในความดีใจ จมลงไปในความรู้สึกสมหวัง เราคิดฝันอนาคตแสนหวาน แล้วเราก็ยิ้มอารมณ์ดี นั่นคืออาการจมลงไปในความรู้สึกด้านดี ขณะที่เราจมดิ่ง กำลังดื่มด่ำกับอารมณ์แสนหวานชวนเสพ เรากำลังประมาท จึงไม่ได้เฉลียวใจเลยว่า อาการเสพติดความรู้สึกก็ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาแนบสนิทเราด้วยเช่นกัน จิตคนเราไม่เคยจำเลยว่าสิ่งไหนคือสุข หรือสิ่งไหนคือทุกข์ จิตจะจำเพียงว่าจะเลือกยึดหรือเลือกวางเท่านั้น ถ้าเลือกว่าจะยึด เลือกว่าจะจมลงไปในโลกของความคิด กลไกการทำงานของจิตก็จะยึดไว้เสมอกัน นั่นคือยึดทั้งสุขและทุกข์ และแม้ตัดสินใจในหนทางแห่งความไม่ยึด ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ง่าย เพราะเราจำเป็นต้องทิ้งทั้งคู่ คือทิ้งทั้งทุกข์และสุขโดยเสมอเท่าเทียมกัน ความทุกข์ว่าทิ้งยากแล้ว ความสุขยิ่งทิ้งยากกว่า นั่นเป็นเพราะเสียดายความสุข อยากเสพ อยากจม อยากคิดใจลอยอยู่ในสภาวะนี้นานๆ ในขั้นสภาวะธรรมโดยละเอียด สิ่งที่ทำให้มนุษย์เราพ้นไปจากอำนาจความคิดไม่ได้ หาใช่อันตรายที่มาจากความทุกข์ ทว่าคืออันตรายที่มาจากความสุข ยึดติดคำนินทาว่าร้ายแล้ว ยึดติดคำสรรเสริญยิ่งร้ายกว่า ความทุกข์มองง่ายกว่าความสุข ก็ในโมงยามแห่งความสุข ใครเล่าอยากจะเป็นผู้เห็น ใครเล่าอยากจะเป็นผู้สังเกต เพราะทุกคนก็ทำอะไรอะไรต่อมิอะไรมากมาย เพื่อให้ได้มาซึ่งความสุข แทบไม่มีใครอยากเป็นผู้เห็น ผู้รู้ ผู้ดู เมื่อมีความสุขทุกคนก็อยากลงไปเล่น ไปเป็น แช่ใจทั้งใจของเราให้จองจมอยู่ในนั้น เราอยากอาบชีวิตให้สะอาดด้วยความสุข และนี่คือความยากยิ่งในการถอนตนมาเป็นผู้ดูผู้สังเกต ทุกข์ทำให้เห็นธรรม คำกล่าวนี้คือความจริง ทว่าคำว่าเห็นธรรมนี้หาใช่เห็นธรรมเพื่อให้ชีวิตพบสุข ทว่าเราเห็นธรรมเพื่อเห็นว่าสุขทุกข์เป็นของไม่เที่ยง ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ที่สุดแล้วสองสิ่งนี้ต่างหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ไม่เกลียดทุกข์ ไม่รักสุข จึงเป็นหนทางกลางดับความหวั่นไหวในใจได้จริง ทิ้งความทุกข์ไว้ว่าทำยากแล้ว ทิ้งความสุขไว้ยิ่งยากกว่าหลายเท่า เพราะความสุขไม่ใช่หรือที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ กลเกมกิเลสแยบคาย ลวงมนุษย์ให้ติดกับสิ่งเสพติดพิษร้ายกาจที่มีชื่อว่าความสุข แล้วเราจะทำอย่างไรดี หรือมันเป็นเวรกรรมของมนุษย์ผู้ชาญฉลาดอย่างเรา ก็คงต้องตามหาความสุขต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะพบความทุกข์ต่อไปเรื่อยๆ เป็นวังวนเช่นนี้นิรันดร์กาล กลับมาติดตามรับฟัง บทความจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณพศิน อินทรวงศ์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ